สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของมะยมแดงนำโชคนะคะ @หวังค่ะ สิบหน่วยบนของ @pimmy นะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยบนค่ะ ของขุนแผนนครพนมที่ เอฟ ซี ถามหามา แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดสิบหน่วยบนนะคะของ @pimmy กันก่อนค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ หลักสิบให้มาเลขเก้าก็เข้าไปเนาะ หลักหน่วยให้มาค่ะ ก็เข้าไปเลขศูนย์เช่นเดียวกัน สลากออกเก้าเก้าศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้สิบบนของ @pimmy ก็จะให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสามค่ะ ส่วนหน่วยบนของเขานะคะ ก็จะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขสอง แล้วก็เลขเจ็ด ก็ให้มาแปดตัวกันเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครมีดับอาแต่ละหลักแม่นๆ ก็ลองหามาตัดเพื่อลดต้นทุนกันดูได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของ @pimmy ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของมะยมแดงนำโชคค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เลขบนนะคะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของเขาให้เลขเก้า เจาะชุดสองตัวก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าศูนย์ เม็ดเดียวก็คือ เก้าเก้า นะคะ ชุดสามตัวก็จะให้ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ค่ะ จริงๆของมะยมแดงให้มาตัวเลขไม่เยอะนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ @หวังกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาเนาะ ก็เข้าไปเฉพาะแค่เลขเด่นนะคะ เลขศูนย์ไปออกข้อมูลชุดบนสลากออก เก้าศูนย์ เลขหนึ่งไปออกข้อมูลชุดล่างสลากออก หนึ่งสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ ให้เลขสามกับเลขสี่ ตัวเจาะก็จะมี สามหนึ่ง สามหก สามแปด สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สี่แปด @หวังให้มาตัวเลขก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ผลงานชุดสองตัวบนของแอดเก้กันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ แล้วก็สองห้านะคะใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะต่อมาค่ะ จะเป็นของเริงศาสตร์นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการแปลตัวเลขนะคะ ก็ลองมาแคปเก็บไว้แปลดูได้ค่ะก็ข้อมูลชุดนี้ใครแปลได้เลขอะไรยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะผลงานต่อมาก็จะเป็นของอาม่าให้ลาภค่ะ แนวทางงวดนี้ข้อมูลหลักสิบของเขานะคะจะเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขสาม ตัวเจาะก็จะมี เจ็ดสาม สองสาม เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ สองสาม สองเจ็ด สองสี่ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง สองสอง สองห้า แล้วก็สองหนึ่ง ชุดข้อมูลสามตัวก็จะให้ สามเจ็ดสาม กับ สามสองสาม นะคะจริงๆของอาม่าให้ลาภตัวเลขให้มาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่บางงวดไหนถ้าแอดไม่เจอก็ไม่ได้มาลงให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะคะ ของขุนแผนอาขุนแผนนครพนมที่ เอฟ ซี ถามหามา แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขเก้า เอฟ ซี ท่านใดตามหาก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ แอดก็เพิ่งเจอข้อมูลงวดนี้งวดแรกเนาะ เห็นถามหามาก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่ลงให้ช้าเนาะ แอดก็ขอบคุณของขุนแผนนครพนมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นหลักร้อยบนนะคะ ของอาจารย์อินทร์เทวนคร แนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้เลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขแปด เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขศูนย์ ส่วนเด่นบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของแอดหนุ่มสุพรรณค่ะ แนวทางงวดนี้ชุดสองตัวก็จะให้ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แล้วก็ แปดห้า นะคะ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดปกเขียวสั่งมาบนมาล่างกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะ งวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลของเขานะคะ ก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้เนาะ บางงวดเจอก็จะนำมาลงให้นะคะ ถ้าไม่เจอก็ขอประทานโทษด้วย ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดปกเขียวด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ